ก็สวัสดีครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 5 เนาะสำหรับการเรียนนะครับผมสำหรับบทเรียนวันนี้นะครับผมก็จะเป็นบทเรียนสำหรับ สอนการเรื่องการ paint model นะครับผม นอกจากเราจะ paint model ขอโทษนะครับผม นอกจากว่าเราจะ paint model เสร็จแล้วเราจริงๆแล้วโปรแกรมนี้มันยังสามารถ paint ในรูปแบบ Material รวมไปถึง paint ในรูปแบบ texture ได้นะครับผม ซึ่งจะเป็นไง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับผม จะเห็นไหมครับว่านี่คือตัว model ที่ผมปั้นนะครับผม จริงๆเป็นไฟล์งานเก่าแล้วนะครับผม ผมก็เลยหยิบเป็นตัวอย่างจะได้ง่าย ๆนะครับผม กรณีนี้ผมแนะนำว่าควรทำเป็นการแยก layer นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมได้แบบว่าเป็นไฟล์ที่แบบผม merge รวมมาแล้วเนาะ ซึ่งทุกครั้งที่ paint นะครับ แนะนำว่าควรแยก layer ดีกว่า มันจะได้ paint สะดวกต่อการทำงานนะครับผม แต่วันนี้ผมแค่จะมาสอนแบบว่า วิธีหลักการทำงานของการ paint model มันทำยังไงนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นจระเข้สุชาติในโลโก้นะครับผม ไอไฟล์งานนี้มันผมปั้นนานแล้วตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่ม paint นะครับผม อันดับแรกครับ จำเป็นก็คือสิ่งแรกที่จำเป็นก็คือคุณจำเป็นต้องใช้ brush standard ในการ paint นะครับผม ถามว่าใช้ brush อื่นได้ไหมก็ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำว่าควรใช้ brush standard ดีที่สุด ในความคิดผมนะ เพราะว่า brush standard มันเป็น brush คล้ายๆเหมือนเป็น brush พู่กันที่แบบเป็น basic ง่ายๆเลยครับผม มันไม่ได้ใช้ยากอะไรมากนะครับผม แต่ถ้าจะสมมตินะครับว่าใช้ brush K Build Up ในการ paint ก็ถามว่า paint ได้นะครับผม แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะแบบ จะ smooth ในการทำงานเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าใช้ brush standard ดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นถ้ากรณีที่แบบว่า ตอนที่เราจะ paint งานนะครับผม เรามาสังเกตตรงคำว่า CS C sub นะครับ ถ้าสมมุติมันขึ้นมาสีส้มอะไรนะครับผม ให้เราทำการกดให้มันเป็นสีเทาทั้งสองเลยครับผม ให้ CS และ C sub ให้มันเป็นสีเทาอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ก็ได้ไม่ต้องมีสีส้มนะครับผม ตอนที่เรา paint นะครับผม นอกจากมันจะ paint สีได้แล้ว มันจะขึ้นเป็นเนื้อเพิ่มเนื้อด้วยนะครับผม ก็เลยแนะนำว่า ถ้าหากนักเรียนต้องการจะเข้าสู่ในโหมด paint อย่างเดียวนะครับผม paint แบบระบายสีนะ ให้ทำการปิด CS อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม อย่างเดียวเลย อย่าให้มันเป็นสีส้ม เสร็จแล้วให้เราทำการกดโหมด RGB ตรงนี้นะครับผม RGB ตรงนี้ครับ มันเป็นแบบว่าตัวอักษรย่อที่แบบใน Photoshop ถ้าใครเคยเรียน Photoshop น่าจะรู้นะครับผม มันเป็นโหมดสำหรับ Paint Model นะครับผม Paint เท่านั้นนะครับผม ตัว M นี่นะครับผมM ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นPaint ในรูปแบบ Material Material ในตรงนี้ก็คือเนี่ยครับผม กรณีที่แบบว่า เอ้ย ผมอยากได้ตาตรงนี้ครับ แบบว่าเป็นแบบมีความเคลือบเงานะครับผม แล้วก็สามารถกดตรงนี้นะครับผมเป็นโหมด Material แล้วก็ทำการ paint ได้เลยนะครับผม ส่วน mRGB ตรงนี้นะครับผม มันก็คล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือน Paint Material ครับ แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นรูปแบบ Paint Texture ตรงนี้นะครับผม คือมันเป็นรูปของ texture ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มา paint แค่นี้เองนะครับผม แต่หลักๆแล้วเราจะใช้แค่ RGB กับ M เท่านั้นนะครับผม หลักๆนะ ส่วนใหญ่แล้วหลักๆ พอเราจะ paint นะครับผม นี่ครับ พอเรากด RGB ปุ๊บ ตอนนี้มันกลายเป็นโหมด RGB แล้ว เสร็จแล้วให้เราทำการ สมมุตินะครับผมว่า ตัว ไปที่ layer นะครับผม ไปที่ layer เสร็จแล้วให้เราทำการกดโหมดพู่กันตรงนี้ครับผม อันเล็กๆตรงนี้นะ ถ้าเป็นเนี่ยขึ้นพู่กันนะครับผม คราวนี้แหละ เราก็สามารถเข้าสู่ขั้นตอนในการ paint model ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเลือกสีนะครับ เนี่ยดูช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายนี้เลยนะครับผม สมมุตินะครับ เราอยากได้สีเขียว เราก็ไปที่กรอบข้างนอกนะครับแล้วเลือกโทนสีเขียวนะครับผมตรงนี้ ซึ่งถ้าเราอยากได้สีเขียวแบบไหน เราก็เลือกได้เลยครับผมในกรอบสี่เหลี่ยมข้างในอีกรอบนึงนะครับผมเนี่ย เลือกได้เลยครับ แล้วถ้าเราสมมติอยากได้สีเขียวแบบมืดๆก็ลงไปข้างล่างหน่อย แบบสว่างหน่อยก็ขึ้นไปข้างบนนะครับผมประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ลองทำการ paint นะครับผม อันนี้ขอย้ำนะครับว่าทุกครั้งที่เราจะ paint นะครับ แนะนำว่าควรแยก layer ดีกว่านะครับผม มันจะได้สะดวกต่อการระบายหรือ paint นะครับผม แต่กรณีนี้ผมแค่สาธิต ให้ลองดูเฉยๆนะครับผม แล้วผมเปิดเป็น2จุดก่อนนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เพื่อความที่แบบ อาจจะได้เห็นภาพชัดๆ เดี๋ยวผมขอทำการแยก layer ก่อนนะครับผม ผมว่า น่าจะได้เห็นชัดๆดีกว่า อันนี้ผมได้ทำการแยก layer แล้วเนาะ โอ้เยอะเลย layer <laughs> โอเคครับ อันนี้ผมขอจะมา paint ตรงส่วนหัวนะครับผม อันนี้จะได้เห็นภาพชัดๆ ผมว่าทำการแยก layer ดีกว่า นักเรียนจะได้เห็นภาพง่ายๆ เห็นไหมครับ นี่ วันนี้เรา paint ตรงส่วนหัวเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ สมมุติผมอยากได้ปากข้างล่าง ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับผม โอเคนะครับ สักครู่นะ เลือก layer ซึ่งวิธีการกดเลือก layer นะครับ จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องกดเลื่อนลงตรงนี้ก็ได้นะครับผม เราสามารถกดคีย์ลัดด้วยการกด N นะครับผม กด N หนึ่งครั้ง มันจะให้เลือกได้เลยครับว่าเราอยากเอา layer ตรงส่วนไหนในการ paint นะครับผม อันนี้ผมฐานตรงขากรรไกรนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ทำการ paint ได้เลย เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนวิธีการดูดสีนะครับผม ถ้าเป็นใน Photoshop ถ้าจำไม่ผิดก็จะกดคีย์ลัด Alternate แล้วก็เลือกสีใช่ไหมครับผม แต่ว่าใน ZBrush นะครับ วิธีการดูดสีนะครับ ก็คือเราต้อง กดเนี่ย กดลากไอ้ตรงสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆนี่ก็ได้ครับผม กด ใช้เมาส์ปากกาหรือเมาส์หนูนะครับ กดลากไปเลยครับผม นี่ครับ มันจะเป็นการดูดสีให้เลยนะครับผม สมมติผมอยากได้สีเขียว ก็ลากไปที่จุดสีเขียว แค่นี้เองครับผม เสร็จแล้วปุ๊บก็ทำการระบายสีเขียวได้เลย นี่ครับ อันนี้ผมขอเพ้นแบบคร่าวๆแบบง่ายๆนะครับผม อาจจะดูผมอาจจะระบายแบบเละๆไปก่อนนะครับผม เพิ่มจุดเกล็ดหลังหน่อยนิดนึงเกล็ดหลังเป็นสีเขียวเข้ม โอเคนะครับนี่คือการ paint model แบบ คร่าวๆนะครับผม ขอ paint ในส่วนมือแล้วกันเดี๋ยวแล้วมันขัดใจ อันนี้ผม paint ในส่วนมือแล้วนะครับผม ไปไปมาเริ่มอยาก paint ให้มันหมดเลย <laughs> โอเคนะครับขอ paint ส่วนขาด้วย ขอหน่อยขอหน่อย โอเคนะครับมันก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ นี่คือในโหมดในการ paint ของ RGB นะครับผมก็คือโหมด paint model ธรรมดาเลยเหมือนเรา paint อะไรเขาเรียกนะตัว model ในงานวัดนะครับผมไอ้ตุ๊กตา ปูนปลาสเตอร์นะ <laughs> สมมุติต่อไปเรามาเป็นโหมด M กันดีกว่าครับโหมด M ในที่นี้คือโหมด paint ในรูปแบบ Material ก็คือตอนนี้ตัว model ผมนะครับมันอยู่ใน อะไรนะ Material เขาแล้ว Basic Material 2 นะครับคือมันจะด้านๆหน่อยแต่ผมอยากให้ตาตัว model เนี้ยมีความมันวาวเหมือนพลาสติกนะครับผม toy พลาสติกประมาณนี้เนาะ โอเคครับอันดับแรกไปที่ layer ตาก่อนนะครับผม layer ตาอยู่ไหนวะ สมมุติเราเจอ layer ตาแล้วใช่ไหมครับผม คราวนี้ครับผมให้เราทำการระบายลมนะครับระบายลมในความหมายผมก็คือระบายแบบว่า ใช้ความรู้สึกนะครับว่าตอนเนี้ยเราระบายแบบ ครบ ลูกตาหมดแล้วอะไรอย่างนี้ครับผมให้ใช้ความรู้สึกนะครับเสร็จแล้ว พอเราระบาย material เสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการเปลี่ยนเป็น material นะครับ จากเป็น toy พลาสติกให้กลายเป็น basic นะครับผมหรือจะเลือกอันไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ แล้วมาดูกัน จะเห็นไหมครับว่านี่ครับนี่คือการระบายความต่างนะครับผมตาเป็นพลาสติกแต่ตัว model ทั้งหมดจะเป็นแบบความด้านของ basic นะครับผม นี่คือการ paint ของ material นะครับผม ย้ำอีกรอบนะครับว่าควรแยก layer ในการทำงานนะครับผมจะสะดวกต่อการทำงานนะครับ โอเคสมมตินาฬิกา ครับสมมตินาฬิกาผมอยากให้มันเป็นนี่ผมขอรวมนาฬิกาก่อนเนาะแป๊บนึง ซึ่งวิธีการรวมนะครับเดี๋ยวผมสอนในนี้เลยก็ได้วิธีการรวม layer นะครับก็คือเลือก layer อันที่เราต้องการจะรวมนะครับผมให้มันซ้อนกันข้างล่างนะครับผม สมมตินะครับว่าผมอยากให้ อันเนี้ย เล็บเท้ากับเล็บเนี่ยมาอยู่นั่นนะครับผมให้มารวมกันนะครับ คือไปที่คำว่า merge ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปที่ merge down นะครับผม ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับในการรวม layer นะครับผม เดี๋ยวอาจจะสอน อีกรอบหนึ่งในวันถัดไปนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือสอนให้รู้ก่อนนิดนึงก่อน สมมติผมต้องการ paint material นาฬิกาเป็นสีทองแล้วกันเนาะ สีทองอันนี้ แล้วเราก็ระบายลมเลยครับผม ระบายลมไปเลย คิดซะว่าเราระบายเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็น material นี่ครับ นาฬิกาทอง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าสมมุติมีคนถามว่าพี่ครับ ผมอยากได้แบบว่าอยากดูดสีจากรูปทำยังไงครับผม โอ้ อันนี้ก็ง่ายครับ ไม่ยากมาก ให้นักเรียนนะครับ ไปที่คำว่า texture ตรงนี้นะครับผม เลือกอันล่างสุดเลย image page นี่ครับผม เสร็จแล้วให้ทำการโหลด image นะครับผม ผมไม่รู้นะว่าตอนอัดมันจะขึ้นหน้าให้เลือกรูปไหม ให้นักเรียนนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการแบบว่าเป็นแบบตัวอย่างเป็นแม่สีนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูรูปก่อนนะ สักครู่นะครับผม สมมติ ผมอยากได้รูปนี้ โอเคนะครับ <coughs> คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม รูป มันก็จะขึ้นตรงข้างหลังนะครับผม นะครับ แล้วเราก็สามารถดูดสีตามรูปนี้ได้เลยนะครับผมนะดูดได้เลย สมมติผมอยากได้สีสีไหนดีกว่า สีน้ำเงินแล้วกันเห็นชัดๆ เสื้อเป็นสีน้ำเงิน ผมไปที่ layer เสื้อ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นโหมด RGB แล้วก็ทำการ paint นะครับผม ถ้าสมมุติเราไม่ชอบก็ลองดูดสีใหม่ประมาณนี้ครับผมเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับผม สมมติถ้าเกิดว่ารูปมันใหญ่เกินไปแล้วก็สามารถกด image size ตรงนี้นะครับผม โปรแกรมนี้มันอาจจะแบบนิดๆหน่อยนะครับ กดไปที่ 50 enter กดไปที่ รูปตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็กดโหลดอีกรอบนึง มันก็จะเล็กลงให้แล้วนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าสมมติมันเกะกะเนาะ กรณีที่แบบว่า เอ้ย ผม paint ผมรู้สึกว่าผม paint model เสร็จแล้ว ผมอยากทำการแบบปิดรูปอะครับผม ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ไปที่ texture เหมือนเดิมเลย เลือกอันข้างล่างครับ image page นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดโหมดคำว่า reference view นะครับผม ให้เราทำการกด front คือกดตรงไหนก็ได้ครับ ตามที่เราต้องการ จะ front จะ back จะ right ได้หมดเลย ไปที่ front ปุ๊บแค่นี้ รูปก็จะทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม รู้สึกว่าการ paint model นะครับ มันจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่เลยนะครับผม หรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับการสอนเรื่องการ paint model วันนี้อาจจะดูง่ายและเร็วไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าผมมองว่าถ้าสมมุติถ้าเราเรียนรู้จากการ paint model ก่อนคราวนี้แหละครับผม ในวันหลังๆนะครับ คราวนี้แหละ ถ้าเราได้ปั้น model เสร็จแล้วปุ๊บ คราวนี้จะได้สนุกในการ paint แน่นอนนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จบจากการสอนเหมือนเดิมนะครับผม เช่นเคยครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามที่เพจได้เลยครับผม ยินดีถามให้ตลอด เอ้ยไม่ดิ ยินดีตอบให้นะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย